สวัสดีครับ กลับมาลุยกันต่อกับผมโจและ POPOB Channel นะครับ ใครที่รู้สึกว่าเรือธงราคาแพงมันเอื้อมไม่ถึง และกำลังมองหา gaming phone สเปคโคตรคุ้มที่เกิดมาเพื่อเล่นเกมจริง ๆ ข่าวนี้แหละครับคือคำตอบ วันนี้เรามีข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Infinix G30 สมาร์ทโฟนที่สืบทอดจิตวิญญาณของนักฆ่าเรือธงในราคาที่เข้าถึงได้ครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้แค่ใส่สเปคมาให้แรง แต่เขาดีไซน์ทุกอย่างเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยครับ สิ่งที่ทำให้ Infinix G30 มันโดดเด่นและน่าจับตามองกว่าคู่แข่งในระดับราคาเดียวกันก็คือ การที่เขาอัปเกรดหน้าจอมาใช้ AMOLED ความละเอียด 1.5K แถมยังให้ refresh rate มาสูงถึง 144 Hz คือลื่นไหลจนตาตามไม่ทันเลยครับ และหัวใจสำคัญที่สายเกมทุกคนต้องกรีด ก็คือการติดตั้งปุ่ม G Trigger หรือปุ่มไหล่แบบสัมผัสมาให้เลยครับ เราจะพาไปเจาะลึกว่าชิปเซ็ต Dimensity 7400 5G ตัวใหม่เนี่ย มันจะสามารถรีดพลังเกมมิ่งได้ขนาดไหน และปุ่ม Trigger ที่ให้มา มันจะช่วยให้เรากดสกิลและยิงคอมโบในเกมได้เหนือชั้นกว่าเดิมจริงไหม เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือสมาร์ทโฟนที่ Born for Game Pro ตัวจริง และทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจาก POPOB Channel ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาดูสเปคจัดเต็มที่ Infinix ใส่มาใน GT 30 กันเลยครับ เริ่มต้นที่ขุมพลังครับ รุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7400 5G ซึ่งเป็นชิปในตระกูลเกมมิ่งประสิทธิภาพสูง ที่ให้ความแรงและเสถียรภาพในการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้เกมหนัก ๆ อย่าง Delta Force สามารถเล่นได้ลื่นไหลถึง 90 FPS หรือเกมแนว MOBA อย่าง ROV ก็ทำ frame rate ได้สูงสุดถึง 120 FPS เลยทีเดียวครับ แถมยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบพิเศษ ที่ใช้เทคโนโลยี Vapor Cloud Chamber Cooling ที่ช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องลงได้อย่างดีเยี่ยมทำให้เราสามารถเล่นเกมยาวๆได้ โดยที่เครื่องไม่ร้อนจนประสิทธิภาพตกครับ แต่สิ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดคือหน้าจอครับ เขาให้จอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ที่มีความละเอียด 1.5K 1224 คูณ 2720 พิกเซล ซึ่งคมชัด สวยสด และสว่างสูงสุดถึง 1,600 nits แต่ที่เด็ดจริง ๆ คือ refresh rate 144 Hz ครับ ตัวเลขนี้มันคือมาตรฐานของจอเกมมิ่งระดับแข่งขันเลยนะครับทำให้ทุกการเคลื่อนไหวในเกมดูลื่นไหลและแม่นยำสุดๆ และสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง Infinix GT 30 ได้ติดตั้งฟีเจอร์ที่เรียกว่า GT Trigger มาให้ครับ นี่คือปุ่มไหล่แบบสัมผัส Capacitive Shoulder Trigger ที่ถูกออกแบบมาให้อยู่ตรงขอบเครื่องด้านข้าง ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจับจอยเกมคอนโซลเลยครับ เราสามารถตั้งค่าปุ่มเหล่านี้ให้เป็นปุ่มยิง ปุ่มสกิล หรือปุ่มคอมโบต่างๆ ในเกมได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆ ซึ่งปุ่มนี้แหละครับที่จะทำให้คุณได้เปรียบคู่แข่งในสนามรบ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีดีไซน์สไตล์เกมมิ่งที่เรียกว่า Cyber Mecha Design ที่มาพร้อมกับไฟ Adaptive LED ที่ด้านหลัง สามารถปรับแต่งสีสันและรูปแบบการกระพริบได้ตามที่เราต้องการ เพื่อเพิ่มความเท่และอรรถรสในการเล่นเกมด้วยครับ และแบตเตอรี่ก็หายห่วงครับ ให้มา 5,500 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับชาร์จไว 45 วัตต์ครับ สรุปแล้ว Infinix GT 30 ตัวนี้คือสมาร์ทโฟนเกมมิ่งที่ให้ฟีเจอร์ระดับโปรในราคาที่เข้าถึงง่ายจริง ๆ ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel